สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อทอย ส่วนไอ้หน้าตี๋ที่ยืนอยู่ข้างๆผม เป็นเพื่อนซี้ของผมเอง มันชื่อเจ เราสองคนเป็นรูมเมทกัน อีกอย่างเราสองคนก็ไปคัดตัวเป็นนักกีฬาว่ายน้ำของมหาลัยด้วยกัน ซึ่งผลก็ออกมาแล้ว ทั้งผมและไอ้เจ ติดด้วยกันทั้งคู่ ผมเป็นคนนิ่งๆ ส่วนไอ้เจเป็นคนพูดมาก ยิ่งวุ่นวายกับเรื่องของผมตลอดเวลา แต่อาจจะเป็นเพราะพวกเรานิสัยต่างกันคนละขั้ว พอมาอยู่ด้วยกันก็เลยทำให้เราอยู่ด้วยกันได้มั้งครับ เหมือนมา balance ให้กัน ผมมีแฟนสาวหวานใจสุดที่รักของผม ที่ปกติเธอก็จะมานั่งดูผมซ้อมว่ายน้ำอยู่ทุกวัน ส่วนไอ้เจน่ะเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม มันถึงไม่มีแฟนสักที สาวๆก็ตั้งเยอะแยะ หน้าตามันก็หล่อ ตี๋ขาวหุ่นดี ถอดเสื้อโชว์ซิกแพคก็บ่อย แต่ทำไมยังไม่มีสาวๆมาอวดผมสักทีก็ไม่รู้ ผมถามทีไรมันก็บอก ก็มันไม่ได้ชอบ ผมเลยแล้วแต่มันเลยละกัน อยากจะโสดจนตายก็เชิญ ณ สระว่ายน้ำมหาลัย ไอ้ทอย ไอ้ขี้กาก เสียงของไอ้เจร้องมาเย้ยผม ที่วันนี้ผมทำเวลาได้ไม่ดีเท่าเมื่อวาน กูจะคอยดูมึงนะไอ้เวร ผมร้องท้าทายมัน เพราะมันกำลังจะว่ายน้ำจับเวลา และแล้วมันก็ทำเวลาได้ช้ากว่าผม ไงละมึงดีแต่ปากไอ้ควาย ผมเยาะเย้ยมันกลับ วันนี้กูแกล้งแพ้เฉยๆเว้ย กูไม่อยากจะเห็นคนแถวนี้ร้องไห้ ไปฟ้องแฟนว่าว่ายน้ำแพ้กู ไอ้เหี้ยนี่ปากน่าถีบจริงๆ เออ ว่าแต่ทำไม 2-3 วันนี้ กูไม่เห็นพลอยมาดูมึงเลยวะ มึงเสือกอะไรกับเรื่องของกูเนี่ย ก็เปล่า กูแค่ห่วงว่าเพื่อนกูจะโดนสาวสวมเขาน่ะสิ ยิ่งโง่ๆอยู่ ไอ้เจพูดพร้อมกับเอามือผลักหน้าผากผม ไอ้นี่วอนตีนจริงๆ พลอยเขาไปทำงานกับเพื่อนเว้ย ก็ดี วันต่อมา พลอยคะ วันนี้พลอยจะมาหาทอยหรือเปล่า อ๋อ พอดีวันนี้พลอยต้องทำงานส่งอะ อาจารย์เพิ่งสั่งงานใหม่ พลอยคงไปดูทอยไม่ได้ พลอยขอโทษนะ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ไว้วันหลังก็ได้ ช่วงนี้พลอยคงยุ่งแหละ ปี 3แล้วงานก็จะน่าจะหนักขึ้นเหมือนกับผมแหละ เพราะทุกวันนี้หลังซ้อมว่ายน้ำเสร็จ ผมก็ต้องเคลียร์งานเป็นนกเลย วันต่อมา วันนี้พลอยจะมาหาทอยไหมนะ พอดีพลอยยังปั่นงานไม่เสร็จเลยทอย ไว้วันหลังนะ วันต่อมา อยากเจอพลอยแล้ววันนี้ทอยจะได้เจอพลอยไหมนะ ได้แน่นอน เดี๋ยววันนี้พลอยจะไปหานะคะ และแล้วพลอยก็ว่างมาหาผมสักที ผมว่าแล้วว่าพลอยคงไม่นอกใจผมหรอก พลอยคงยุ่งจริงๆ โอเคครับ เจอกันนะครับพลอย ผมวางสายจากพลอยแล้วผมก็ไปปลุกไอ้เจที่กำลังนอนอยู่ ให้ลุกไปเตรียมตัวไปซ้อมว่ายน้ำกัน ไอ้เจตื่นแล้ว มึงจะรีบไปไหนวะ ก็เนี่ยอีกครึ่งชั่วโมงก็จะถึงเวลาซ้อมแล้ว อย่าปล่อยให้โค้ชรอนานดิวะ ผมเซ้าซี้ไอ้เจให้รีบลุก จะได้ไปซ้อมสักที เพราะวันนี้พลอยจะมาหาผม ผมต้องไปเตรียมตัวสักหน่อยกว่าจะได้เจอกัน ไลน์ เสียงไลน์ของผมดังขึ้น พลอยส่งอะไรมานะ ทอย พลอยว่าพลอยคงไปไม่ได้แล้วแหละ เพราะพลอยได้รวมสไลด์ นี่เพื่อนเพิ่งส่งมาบอก พลอยขอโทษด้วยนะคะ และวันนี้พลอยก็ไม่ว่างมาหาผมอีกตามเคย ณ สระว่ายน้ำมหาวิทยาลัย นี่ไอ้ทอย ช่วงนี้แฟนมึงหายไปไหนวะ กูไม่เห็นหน้านานละ ไอ้เจถามผม เขาติดงานน่ะ มึงแน่ใจนะว่าแฟนมึงติดงานจริง อะไรจะงานเยอะขนาดนั้นวะ ไม่รู้เว้ย มึงนี่ก็เสือกเก่งเหมือนกันนะ เรื่องชาวบ้านเนี่ย ผมพูดพร้อมกับตบหัวไอ้เจไปหนึ่งที ใครบอกว่ากูชอบเสือกเรื่องชาวบ้าน กูชอบเสือกเรื่องของมึงคนเดียวเว้ย ไอ้เจพูดแล้วก็หนีไปว่ายน้ำเฉย ไอ้นี่มันกวนประสาทจริงๆ แล้วผมกับไอ้เจก็ไปซ้อมว่ายน้ำกันจนถึง6 โมงเย็น ขณะที่ผมกับไอ้เจกำลังจะไปอาบน้ำแล้วเปลี่ยนชุดกลับห้อง ทันใดนั้น เสียงไลน์ของผมก็ดังขึ้น ไลน์ ไอ้แท็กส่งอะไรมานะ ไอ้ทอย มึงเห็นนี่ยัง ผมไม่รู้ว่าไอ้แท็กมันส่งรูปอะไรมาให้ผม ดูพอ ผมเปิดเข้าไปก็พบว่าเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่ง ถือป๊อปคอร์นแล้วยื่นไปให้ผู้หญิง ซึ่งผู้หญิงในภาพคนนั้นก็คือพลอย ก็มาดูหนังแล้วเห็นพลอยมาดูหนังกับผู้ชาย กูเลยส่งให้มึงดู พลอยได้บอกมึงเปล่าวะ ไอ้แท็กพิมพ์มาถามด้วยความเป็นห่วง เปล่าวะ ผมตอบไอ้แท็กไป ความรู้สึกผมตอนนี้เป็นความรู้สึกของคนโดนสวมเขาสินะ ผมโดนพลอยโกหกผมมาตลอด อารมณ์ผมตอนนี้ทั้งเสียใจและโกรธพลอยมาก ผมจึงโทรหาพลอยไป ว่าไงคะทอย ทอยทำอะไรอยู่ครับ อ๋อ พลอยกำลังรวมสไลด์อยู่เลย ทอยมีอะไรหรือเปล่าคะ ผมได้ยินพลอยพูดแบบนั้นยิ่งทำให้ผมเสียใจเป็นอย่างมาก ที่พลอยตั้งใจจะโกหกผม พลอยคงไม่รู้ว่าผมจับได้แล้วว่าพลอยแอบไปดูหนังกับผู้ชายคนอื่น ทำไมพลอยถึงทำกับผมได้ขนาดนี้ หรอ ทำไมทอยถามพลอยอย่างนั้นล่ะ พอเถอะพลอย ทอยรู้แล้วว่าพลอยไปดูหนังกับผู้ชายคนอื่น เลิกโกหกทอยสักที แค่นี้ทอยก็รู้สึกเหมือนเป็นไอ้โง่มามากพอแล้ว ทอย พลอยขอโทษ ไม่เป็นไร เราเลิกกันนะคะพลอย ผมบอกเลิกกับพลอยไป แล้วผมก็วางสาย ความรู้สึกผมตอนนี้เหมือนโดนมีดมากรีดตรงกลางหัวใจ ผมทนไม่ไหวจึงร้องไห้ออกมา เฮ้ย เป็นอะไรไว้ทอย ไอ้เจที่เดินไปหยิบผ้าเช็ดตัวเพื่อที่จะไปอาบน้ำ เดินออกมาเจอผมร้องไห้พอดี ไอ้เจ ผมพูดอะไรไม่ออก เพราะตอนนี้ความรู้สึกของผมมันถูกทำลายจนไม่เหลือชิ้นดี ผมเข้าไปกอดไอ้เจ เพราะตอนนี้ผมเหลือแค่มันคนเดียวแล้ว ที่ผมเชื่อใจได้ เฮ้ย มึงเป็นไรวะ ไอ้เจกอดผมพร้อมกับตบไหล่ผมเบาๆเพื่อปลอบผม กูเลิกกับพลอยแล้ววะ ฮะ เป็นไปได้ไงวะ ไอ้เจตกใจ มันคงไม่คิดว่าผมกับพลอยจะมาเลิกกันง่ายๆแบบนี้ เพราะแต่ก่อนเราดูเหมือนจะรักกันดี มันเป็นไปแล้วมึง กูขออยู่แบบนี้สักพักนะ ผมขอกอดไอ้เจอีกสักพัก เพราะตอนนี้มีแค่มันคนเดียวที่จะทำให้ผมดีขึ้นได้ เออได้ไม่เป็นไรนะมึง กูอยู่ตรงนี้แล้ว ไอ้เจก็ลูบหัวผมเบาๆ พลางพูดปลอบไปเรื่อยๆ ผมต้องขอบคุณไอ้เจจริงๆ หากไม่มีไอ้เจสักคน ผมคงไม่รู้ว่าจะไประบายกับใครดี ขอบคุณนะมึง ณ หอพัก หลังจากที่ผมร้องไห้อยู่นานที่สระน้ำ ไอ้เจก็พาผมกลับมาห้อง ดูเหมือนว่าวันนี้ผมจะไข้ขึ้น ตัวมึงร้อนจี๋เลยว่ะทอย มึงนอนพักก่อนเดี๋ยวกูไปซื้อยากับโจ๊กร้อนๆมาให้ จะได้รู้สึกดีขึ้น ไอ้เจพูดเสร็จก็พาผมไปนอนแล้วมันก็ออกไปซื้อของ แอ๊ด เสียงประตูเปิดเข้าห้องมา แล้วไอ้เจก็เดินมาแตะตัวผมอีกครั้ง เชี่ยไอ้ทอยตัวมึงร้อนมาก รอนี่นะเดี๋ยวกูไปเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดตัวให้ มึงนี่นะรักแต่คนอื่นไม่รักตัวเองมั่งเลย ชอบทำให้กูเป็นห่วงอยู่เรื่อย ไอ้เจบ่นให้ผมไปพลางๆกับเช็ดตัวให้ผม ผมดีใจมากเลยที่มีมันอยู่ข้างๆผมแบบนี้ ไม่ว่าที่ผ่านมาผมจะเจอเรื่องอะไร ไอ้เจก็จะเป็นคนเดียวที่ช่วยผมแก้ปัญหาตลอด จนกระทั่งตอนนี้ผมป่วยมันก็มาดูแลผมอีก บ่นจังเลย ผมพูดแซวไอ้เจ บ่นดิ มึงดูสภาพมึงตอนนี้สมควรโดนกูบ่นไหมล่ะ เออเออ กูยอม ขอโทษที่ทำให้มึงเป็นห่วง รู้ตัวก็ดี อ่ะ เช็ดตัวเสร็จแล้วก็ลุกมากินโจ๊กหน่อยมา จะได้กินยาแล้วรีบนอน จะได้หายไวๆ ไม่กินได้ไหม กูไม่หิวเลย กินสักหน่อยก็ได้ จะได้กินยา เสียงนิ่งๆที่ดูเป็นห่วงผมของไอ้เจ ทำให้ผมไม่กล้าที่จะปฏิเสธมัน ก็ได้ก็ได้ว่าแต่ทำไมดูเป็นห่วงกูขนาดนี้ คิดอะไรกับกูปะเนี่ย ผมพูดแซวๆไอ้เจที่มีท่าทีเป็นห่วงผมอย่างมาก ก็เปล่า กูแค่กลัวมึงตาย กูขี้เกียจย้ายของออกจากหอเฉยๆ พูดมาก มึงเอาไปกินเองเลย อย่าเอาไข้มาติดกูนะมึง ไอ้เจพูดเสร็จก็ยัดถ้วยโจ๊กใส่มือผม ไม่เอา นี่กูป่วยนะ มึงก็ต้องดูแลกูดีวะ ผมไม่ยอม เพราะกว่าผมจะมีโอกาสใช้ให้ไอ้เจทำนั่นนี่ให้ไม่ใช่ง่ายๆ งั้นก็อย่าพูดมากกินเข้าไป ไอ้เจว่าผม แล้วก็ตักโจ๊กยัดเข้าปากให้ผมกิน ไอ้เจนี่มันก็มีประโยชน์เหมือนกันแฮะ หลังจากที่ผมกินข้าวเสร็จ เจมันก็หายามาให้ผม อ่ะ นี่ยา กินแล้วก็ไปนอนจะได้หายไวๆ โอเคครับคุณหมอ ผมแกล้งแซวไอ้เจ ไหนขอหมอดูซิ ตัวหายร้อนหรือยัง แล้วไอ้เจมันก็มาแตะที่หน้าผากผมดูอีกครั้ง หายร้อนแล้วนี่ ไม่ตายแล้ว กูตายกูจะมาหลอกมึงคนแรก กูไม่กลัวหรอกมึง กูมีพระเว้ย ไปไปกินยาแล้วก็นอน ผมกินยาเสร็จ ไอ้เจก็ไล่ให้ผมนอนทันที ส่วนมันก็คงไปนั่งทำงานต่อ เวลา 2 นาฬิกา ผมรู้สึกตัวขึ้นมาตอนดึกๆ นี่ก็7 ชั่วโมงแล้วที่ผมหลับไป แต่ทำไมโคมไฟยังเปิดอยู่ ผมมองไปที่โต๊ะอ่านหนังสือก็เห็นว่าไอ้เจฟุบหลับอยู่ตรงนั้น ทำไมถึงได้ไปนอนตรงนั้นนะ ไปปลุกมันมานอนดีๆดีกว่า เจ เจ ตื่นตื่น ผมเรียกชื่อพร้อมกับตบหน้ามันเบาๆ แต่ไอ้เจก็ยังไม่ตื่น ผมเลยเปิดคอมดูว่าไอ้เจทำงานอะไร ทำไมถึงทำดึกขนาดนี้ พอผมเปิดคอมขึ้นมาดูก็เห็นงานที่ไอ้เจทำเสร็จแล้ว เปิดไว้อยู่ นี่มันงานของผมนี่ ทำไมไอ้เจได้มาทำงานให้ผมล่ะ อ้อ ผมนึกออกแล้ว งานนี้ผมต้องส่งก่อน9 โมงเช้า นี่ไอ้เจมันรู้ว่าผมยังไงก็คงทำไม่ทันแน่ๆ มันเลยทำให้ผมเหรอ ทำไมไอ้เจถึงใส่ใจผมขนาดนี้นะ เจ เจ ตื่นไปนอนดีๆเร็ว ผมเรียกอยู่นานแต่ไอ้เจก็ไม่ยอมตื่น สุดท้ายผมก็ต้องอุ้มมันมานอน นี่มันเกินไปแล้วนะ สรุปใครป่วยวะเนี่ย เช้าวันต่อมา ตื่นนานแล้วเหรอวะ ไอ้เจที่เพิ่งตื่นถามผม เออ ตื่นนานแล้ว ดีขึ้นยังมึงน่ะ เจมันถามถึงอาการไข้ของผม ดีขึ้นแล้วว่าแต่มึงนอนพอยัง เมื่อคืนก็นอนตั้งดึก กูได้อุ้มไปนอน ตัวหนักชิบหาย นี่มึงอุ้มกูมานอนเหรอ เออดิ กูเห็นมึงฟุบหลับอยู่ที่นี่ ดีนะ ที่กูรู้สึกตัวพอดี ไม่งั้นมึงปวดตัวแน่ เออเออ ขอบใจเว้ย ไอ้เจขอบใจผมที่พามันมานอน ไม่เป็นไร กูต่างหากที่ต้องขอบใจมึง ที่มึงอุตส่าห์ทำงานให้กูขอบใจมากๆนะเว้ย มึงเห็นงานแล้วเหรอ เห็นแล้วขอบใจอีกครั้งนะมึง เฮ้ยไม่เป็นไรกูเต็มใจ สภาพมึงเมื่อวานยังไงก็ทำไม่ทัน กูทำของกูเสร็จไวพอดี เลยทำให้มึงด้วย เดี๋ยวไม่มีงานส่ง ทำไมมึงถึงดีกับกูขนาดนี้วะ ผมถามไอ้เจด้วยเสียงนิ่งๆ ถามอะไรวะ เป็นใครเขาก็ทำแบบกูทั้งนั้นแหละ ไอ้เจตอบด้วยท่าทีเลิ่กลั่ก เฮ้ย กูถามจริงๆ ผมยังไม่ละความพยายามที่จะได้คำตอบ มึงอยากรู้จริงๆเหรอวะ หน้าของไอ้เจถอดสีเหมือนกลัวที่จะบอกความจริงกับผม เออ บอกกูมาเถอะ อย่างน้อยก็ให้ได้กูได้รู้เรื่องของมึงบ้าง แล้วดูเหมือนว่าไอ้เจ มีท่าทีจะบอกความจริงกับผมแล้ว มึงจำได้ไหมว่าทำไมกูถึงไม่มีแฟนสักที ไอ้เจถาม จำได้สิ กูถามมึงตั้งบ่อย เออ นั่นแหละ ที่กูไม่มีแฟนสักที เพราะกูกำลังสับสน กูกำลังสับสนว่าจริงๆแล้วกูชอบผู้หญิงผู้ชอบผู้ชายกันแน่ เพราะตั้งแต่เรามาอยู่ด้วยกัน กูก็เหมือนรู้สึกดีกับมึงมาตลอด รู้สึกดีที่มีมึงอยู่กับกูในทุกๆเรื่องราว แต่กูก็ยังไม่มั่นใจว่าความรู้สึกของกูที่มีต่อมึงตอนนั้นมันคืออะไรกันแน่ แต่มาเมื่อคืนกูเห็นมึงป่วยขนาดนั้น กูก็อดที่จะเป็นห่วงมึงไม่ได้ กูเป็นห่วงมึงมากเลยนะเว้ย และนั่นแหละมันเลยทำให้กู ความรู้สึกของกูว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร กูว่ากูชอบมึงว่ะ นี่มึงไม่ได้ล้อกูเล่นใช่ไหม ผมถามคนตรงหน้าเพราะปกติไอ้เจชอบอำผมเล่นบ่อยๆ กูพูดจริง แต่กูก็ไม่ได้จะขอให้มึงมาชอบกูนะ เดี๋ยวกูจะพยายามเลิกชอบมึงเอง เราจะได้เป็นเพื่อนรักกันไง มึงจะทำได้หรือวะ ทำอะไรไอ้เจถามผม ก็เลิกชอบกูไง มึงจะทำได้เหรอ ไม่รู้ว่ะ ถ้าไม่ได้ มึงจะรังเกียจกูไหมล่ะ กูจะรังเกียจมึงทำไม ไม่รู้ดิ ถ้าเลิกชอบกูไม่ได้ก็ไม่ต้องเลิก มึงไม่ได้ขอให้กูมาชอบมึง กูก็ไม่ได้ขอให้มึงเลิกชอบกูนี่ ทำไมต้องเลิกชอบล่ะ มันไม่แน่นะ ลึกๆ กูอาจจะชอบมึงเหมือนกันก็ได้ โกหกมันบาปนะเว้ย กูจะโกหกมึงทำไม ดีซะอีกมึงชอบกู มึงจะได้อยู่รับใช้กูไปนานๆ นี่มึงคิดแบบนี้เหรอไอ้ควาย กูล้อเล่นได้ไหมล่ะ มึงไม่ต้องเลย กูรู้มึงคิดอะไรไอ้เวร กูเปล่า มึงมานี่เลยนะ แล้วไอ้เจก็วิ่งไล่เอาหมอนฟาดผม แล้วเราก็เถียงกันยาว มีไอ้เจไว้เถียงกันแบบนี้ก็สนุกดีแฮะ